หากท่านเสียฟันไปหรือถูกถอนฟันไป ท่านมีทางเลือกอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอ Bon เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าท่านมีทางเลือกอะไรบ้างในกรณีที่ท่านถูกถอนฟันไปหรือสูญเสียฟันไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะแจ้งอย่างนี้นะครับว่าหากท่านสูญเสียฟันหรือถูกถอนฟันไปมีซี่ฟันที่ไม่เพียงพอต่อการบดเคี้ยว ท่านต้องใส่ฟันครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าการใส่ฟันจะเป็นตัวช่วยรักษาสมดุลของการบดเคี้ยว และทำให้ฟันซี่อื่นๆที่เหลืออยู่ในช่องปากเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติสำหรับการใส่ฟันนั้นนะครับจะแบ่งเป็นสองรูปแบบครับ รูปแบบที่หนึ่งคือรูปแบบของการทำฟันปลอมชนิดถอดได้ การทำฟันปลอมชนิดนี้เป็นการรักษาที่ง่ายนะครับใช้ระยะเวลาในการรักษาน้อยและค่าใช้จ่ายถูก ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวของฟันปลอมถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ เท่าที่ทำมาคนไข้ก็ค่อนข้าง happy แต่ก็จะมีคนไข้บางท่านครับที่รู้สึกไม่สะดวกกับการที่จำเป็นจะต้องมีฟันปลอมอยู่ชิ้นหนึ่งในปากนะครับ ส่วนฟันปลอมในกลุ่มที่สองก็คือฟันปลอมชนิดติดแน่น ฟันปลอมชนิดนี้มีข้อดีครับก็คือมันจะติดแน่นอยู่ในปากของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องถอดออกอีก ในปัจจุบันก็จะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือรากฟันเทียม กลุ่มที่สองก็คือการทำครอบฟันหรือสะพานฟัน ในปัจจุบันในกรณีที่คนไข้ถูกถอนฟันไปนะครับ เรานิยมที่จะทำรากฟันเทียมเป็นหลักนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ารากฟันเทียมเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้ว ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติ การรักษารากฟันเทียมจะรักษาเฉพาะตำแหน่งที่สูญเสียฟันไป โดยที่เราจะไม่ยุ่งกับซี่ฟันธรรมชาติซี่ข้างเคียง แต่การรักษารากฟันเทียมก็มีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่ารักษารากฟันเทียมเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาที่นานเป็นพิเศษนะครับ อาจจะใช้เวลา สาม เดือน หก เดือน และจำเป็นที่จะต้องมีการผ่าตัดเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวรากเข้าไปในกระดูกขากรรไกร หากท่านมีข้อสงสัยประการใดที่อยากจะให้หมอ Bon ช่วยคิดนะครับ inbox เข้ามาหาผมหรือคอมเมนต์ไว้ใต้ภาพ ถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจและมีประโยชน์ ผมจะนำมาตอบให้กับทุกๆท่านได้ฟังครับ หากท่านสูญเสียฟันไป เคี้ยวอาหารไม่สะดวก ยิ้มไม่สวย ไม่ต้องท้อใจครับ ผมช่วยคุณได้